คุณเชื่อไหม วิทยาศาสตร์และศิลปะอยู่ด้วยกันได้ ถ้าชอบแนวผจญภัย ท่องไปในอวกาศ และเปิดประสบการณ์โลกดิจิทัล 5G ถ้าชอบความลึกลับ หาคำตอบกับโครงร่างสิ่งมีชีวิต และมหัศจรรย์จักรกล จะชอบแนวไหนก็มาชมงานนี้ได้ ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เที่ยวชมงานบนวิถีใหม่ หรือรับชมออนไลน์พร้อมกันทั่วประเทศ วัยรุ่นอย่างเราพลาดได้ไงครับ
เอาละค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่กับพี่แนนนะคะ กับบรรยากาศที่สนุกสนานค่ะ แต่ว่าภายใต้ความปลอดภัยนะคะ ของตามแนวทางศบค กับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2564 นะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าตอนนี้ที่เห็นพี่แนนอยู่นะคะ รับชมกันผ่านทาง Facebook ค่ะ NST Fair นะคะ น้องๆ คนไหนที่กดไลค์เรียบร้อยแล้วเนี่ย ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะที่หน้าฟีดตัวเองก็ได้นะคะ เพื่อนๆของเราเนี่ยจะได้เห็นด้วยเนอะว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยนะคะเขามีการจัดงานแล้ว เริ่มกันมาหลายวันแล้วค่ะนะคะ ตั้งแต่วันที่ 9 จนถึง 19 พฤศจิกายนนี้นะคะ น้องๆที่บอกว่าอยากจะรับชมผ่านทางออนไลน์นะคะ ก็สามารถรับชมได้นะคะ ผ่านทาง Facebook นะคะ search ว่า NST Fair หรือว่า YouTube นะคะ NSM Thailand ค่ะ หรืออยากจะชมเป็นแบบ 3D Virtual นะคะ ที่เป็นแบบนิทรรศการเสมือนจริงนะคะ ก็สามารถไปได้ที่เว็บไซต์ค่ะ www.thailandnstfair.com นั่นเองหลากหลายช่องทางที่จะให้น้องๆได้มาเจอกันนะคะ หรืออยากจะมาเจอกับพี่แนนที่งานค่ะ ก็เดินทางมาได้นะคะที่ Impact เมืองทองธานีนะคะฮ9ถึงฮ12นะคะ ก็สามารถที่จะมาเจอกับบรรยากาศยิ่งใหญ่สนุกสนานนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าไม่ต้องกังวลไปนะคะ ในการจัดงานของเราเนี่ยเราได้มีการจำกัดนะคะสำหรับผู้คนที่จะเข้ามารวมไปถึงน้องๆด้วยนะคะ ก็ให้น้องๆสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาตลอดการรับชมนะคะมีเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะรวมไปถึงจุด บริการเจลแอลกอฮอล์เรามีการตรวจคัดกรองนะคะตลอดเลยค่ะ ดังนั้นก็อุ่นใจกันได้เลย อยากจะมาลงทะเบียนมาก่อนก็ได้นะคะอ่ะโอเค นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะพี่แนนก็ยังจะมีเป็นของรางวัล เรียกว่าเป็นกิจกรรมดีกว่านะคะ กิจกรรมนี้ชื่อว่า Catch Me If You Can นะคะ กิจกรรมนี้จะให้น้องๆได้ลุ้นรับรางวัลรวมมูลค่ากว่า 60,000 บาทค่ะ น้องๆ คนไหนมีใครอยากได้ไหมคะ หัวเว่ย Watch อ๋อนะคะใหม่ล่าสุดเลย หรือว่าจะเป็นแบบ gift voucher นะคะจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีด้วย บัตรเข้าชมพิพิธภัณฑ์นะคะพระราม 9 ก็มีเซตเจลแอลกอฮอล์นะคะก็มีเหมือนกันแต่ทำยังไงถึงจะได้ ฟังดีๆนะคะ น้องๆสามารถที่จะสแกน QR code สแกน QR code เพื่อที่จะร่วมกิจกรรม Catch Me If You Can นะคะ สแกน QR code เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะมีพี่ๆเหล่าบรรดา AR ค่ะนะถ้า AR ด้วยกันมีใครที่แบบว่าได้ดูพี่แนนมาหลาย ๆ วันแล้วเนี่ยปุ๊บจะเห็นนะคะ ใครตามหาแม่จ๊ะเอ๋บ้าง แม่จ๊ะเอ๋ก็คือน้องปลานะคะ พี่วานใช่ไหมคะแม่จ๊ะเอ๋น้องปริม นะคะเหล่าบรรดา 5 AR ของเราค่ะ ที่รอให้น้องๆได้ถ่ายรูปคู่กับเขาอยู่ ใครที่สแกน QR code แล้วเนี่ยนะคะ สามารถที่จะนำกล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะ แพนไปเลยค่ะ หาเหล่าบรรดา AR ให้ครบทั้ง 5 AR นะคะเหล่าบรรดาผองเพื่อนของเขาอยู่ตามจุดต่างๆ ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย โพสต์ลง Facebook ของตัวเองนะคะ แล้วก็ใส่แคปชั่น พิมพ์แคปชั่นอะไรก็ได้นะคะ แล้วขอใส่แฮชแท็กนิดนึงค่ะ พิมพ์ว่า NST Fair นะคะ21 แล้วก็ Catch Me ติดกันเลยนะ แล้วโพสต์ลงแล้วก็เปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะเหล่าบรรดาพี่ๆเจ้าพนักงานของเราเจ้าพนักงานเอ๊ยยังไง <laughs> นะคะเขาจะ random ค่ะ ผู้โชคดีไม่แน่ว่าน้องๆอาจจะได้รับของรางวัลนะคะ จากทางเราไปก็ได้นะ ดังนั้นเริ่มจากการสแกน QR code ก่อนเลยไม่ยากนะอ่ะโอเค นี่คือกิจกรรมนะคะ ที่อยากจะบอกให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันแล้วก็ได้รับของรางวัลกันด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะพี่แนนก็มาถึงอีกหนึ่งบูธนะคะ ด้านหลังตรงนี้โอ้โห มีใครยืนโบกพัดดูท่าทางเขาจะร้อน <laughs> เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขาเดี๋ยวเราจะไปเจอเขาด้านในแต่ว่าตอนนี้ค่ะแนะนำบูธกันก่อนกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พี่แนนไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนว่าจะมีอีกหนึ่งท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกันด้วยนะคะว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยวันนี้เขามีอะไรสนุกๆมาบอกน้องๆกันบ้างมาเลยนะคะเอาละค่ะมาแล้วเจอแล้วค่ะพี่หนิงสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่พี่หนิงนะคะตัวแทนจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะอยากจะให้พี่หนิงนะคะพูดถึงคอนเซปต์ในการจัดบูธในครั้งนี้ในปีนี้น้องๆมาที่นี่แล้วเนี่ยน้องๆจะได้อะไรกลับไปบ้างให้พี่หนิงเล่าหน่อยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะก็คอนเซปต์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ปีนี้เนาะเราก็จัดในธีมของวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อการบริโภคที่ปลอดภัยนะคะเพื่อให้น้องๆได้เรียนรู้ในการแบบว่า
อ๋อ ค่ะ
รับประทานอาหารอย่างไรให้ปลอดภัยทั้งในเรื่องของโควิดซึ่งตอนนี้มันกำลังมีปัญหาอยู่ใช่รวมถึงการทานผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยทานยังไงให้ปลอดภัย
อืม อืม แพร่ระบาดอยู่เนาะค่ะ ค่ะ
หรืออาหารอื่นๆที่ ทำยังไงถึงจะแบบว่ารู้ว่าเอ๊ะอันนี้มันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยวันนี้เราก็มีพวกชุดทดสอบรวมถึงวิธีการทดสอบต่างๆก็เอามาโชว์ให้น้องๆได้
อ๋อ อืม ให้น้องๆได้ชม
ดูแล้วก็ได้สัมผัสกันค่ะ
เป็นเรื่องใกล้ตัวมากนะคะพี่หนิงเพราะว่าในเรื่องของสมมติอาหารบางทีเราทานทุกวันแต่เราไม่รู้หรอกค่ะว่า
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
วัตถุดิบพวกผักพวกผลไม้เนี่ยบางทีเราซื้อกลับมาเราต้องมีการทำความสะอาดบางทีเราต้องมีการเช็คทดสอบอะไรต่างๆกับสถานที่ที่เขาจำหน่ายอะไรแบบนี้ค่ะ
จ้ะ ค่ะ
วันนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะมาโชว์ศักยภาพตรงนี้ให้น้องๆได้ชมกันว่าเขาทำอะไรกันบ้างเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพี่หนิงพาน้องแนนไปเลยค่ะมีอะไรกันบ้างไปที่จุดแรกก่อนเล
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวมาตามกันค่ะ
ยตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะ
ค่ะ
จุดแรกของเรา
ก็จุดแรกของเราก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นตัวของ
อ่า
ชุดทดสอบอาหารนะคะที่ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พัฒนาขึ้นนะคะซึ่งมันมีอยู่ทั้งหมดประมาณ20กว่าชุดด้วยกันนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็เอามาจำแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าพื้นที่มัน
ตรงนี้นะคะ ค่ะ อ๋อ โอ้ชุดทดสอบเยอะมาก <laughs> มีเยอะมากแต่นำมาแค่ส่วนเดียวเท่านั้นแหละ
ก็ ใช่ใช่ค่ะจะเป็นตัวชุดตรวจที่มันพบ แบบ ชอบพบในอาหารอะไรเงี้ยอย่างเช่นพวก
ในอาหารค่ะ
การตรวจสารบอแลกในอาหารอย่างตัวเนี้ยค่ะ
โอ้ยทานบ่อยเลยค่ะบอแลก
ใช่พวกที่อยู่ในพวกลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เอามาแสดงให้น้องๆเขาได้ดูกันนะคะ
อ๋อ บางทีเราทานเข้าไปไม่รู้หรอกกินบอแลกเข้าไปเยอะมากแค่ไหนแต่คือถ้าได้ทานเขาจะมีแบบปริมาณในการทานต่อวันได้ที่ไม่เป็นอันตราย
ใช่ค่ะซึ่งก็อันนี้ก็เราก็เอามาทำให้น้องๆได้ดูกันที่นี่ด้วยนะคะ
อ๋อ นำมาโชว์กันแล้วอย่างด้านนี้คือทดสอบอะไรคะ
ใช่ค่ะ ตัวด้านนี้ก็จะมีใช่มีฟอร์มาลีน
ฟอร์มาลินในอาหารมีด้วยเหรอคะพี่หนิง
ตัวนี้จะอยู่ในพวกอาหารทะเล
จริงเหรอมีเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้ใช่ตรงนี้ก็
ว้าย นี
ชุดตัวนี้ก็เราก็มีการถ่ายทอดให้กับทางองค์การเภสัชกรรมนะคะซึ่งถ้าน้องๆคนไหนสนใจที่อยากจะไปทดลองเองที่บ้านก็สามารถหาซื้อได้ที่องค์การเภสัชกรรมได้เหมือนกันแต่วันนี้
่ ค่ะ อ๋อชุดทดสอบต่างๆเหล่านี้คือสามารถ่ที่จะ
ใช
หาซื้อได้ด้วย
ใช่หาซื้อได้ค่ะ ซื้อได้ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือที่องค์การเภสัชกรรมก็ได้นะคะ
โอเค
ที่ศูนย์ทดสอบของ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จ้ะ
ได้ ได้เลยค่ะนี่เป็นจุดแรกที่นำมาแนะนำกันนะคะว่ามีเป็นชุดทดสอบพวกอาหารต่างๆ
อันนี้เป็นจุดแรก ใช่
โอเค
จ้ะ
ถัดมาด้านนี้ค่ะพี่หนิง
ถัดมา ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของการพัฒนาวิธีการตรวจการปนเปื้อนเชื้อโควิดในอาหารนะคะของเราก็แต่ว่าตัวชุดพวกนี้จะเป็นตัวชุดที่ใช้ในการตรวจทางห้องปฏิบัติการด้วยวิธี RT-PCR แต่ว่าไม่ได้ตรวจในข้างนอกอย่างนี้นะคะแต่ว่าก็เอามาจัดแสดงให้น้องๆได้ดูกันว่าอ๋อมันมีหน้าตาลักษณะยังไงอะค่ะก็เอามา
ค่ะ อ๋อโอเค
ให้ดูกันใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า สารละลายเก็บตัวอย่าง
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเก็บตัว่อย่างมาก่อนที่จะไปทดสอบในห้องปฏิบัติการใหญ่ค่ะ
นี ใช่แล้วนะคะ ก็เป็นวิธีตรวจการปนเปื้อนเชื้อโควิด -19 ในอาหารและบรรจุภัณฑ์ซึ่งมันต้องตรวจสอบนะ เพราะเรามองไม่เห็นเราไม่รู้
ใช่ ใช่
อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เป็นภาระเป็นหน้าที่นะคะของทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่มีจัดมาให้นะคะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปเลยค่ะ มาเลยค่ะพี่หนิง
ค่ะ ต่อมาก็ด้านในนะคะ
ว้าวโห
ตรงด้านในนี้ก็จะเป็นเกมเล็กๆน้อยๆที่จะให้น้องๆเวลาอย่างเงี้ยค่ะเวลามาร่วมกิจกรรมกับเราค่ะ
ได้ค่ะพี่หนิงยืนข้างน้องแนนเลยตรงนี้เรามีอะไรคะเนี่ย
ค่ะ มาด้านในนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเจลผลิตภัณฑ์เจลล้างมือที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พัฒนาขึ้นมาก็ <laughs> น้องๆค่ะ
<laughs> น่ารักน่ารัก
ค่ะก็
นี
น้องๆคนไห่นที่สนใจก็มาร่วมกิจกรรมได้นะคะง่ายๆค่ะแค่มา
ค่ะ
เยี่ยมชมบูธของเราตอบคำถามนิดๆหน่อยๆหรือจะมาเพิ่มช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารของเราแล้วก็สามารถล้วงไข่ได้แล้วค่ะ
อ๋อนะคะตอบคำถามง่ายๆ
ค่ะ ใช่คำถามง่ายๆในบูธของเรา
แล้วก็มาล้วง
ใช่ล้วงในน้
ไข่ตรงนี แล้วก็จะดูว่าแบบได้อะไร
ี้ก็ ใช่ล้วงไหมคะคุณแนน
นี่ ลองดูค่ะลองดู
น้องแน นเพื่อป้องกัน
ขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะปึ๊บอุ้ยเห็นไหมเห็นไหม
หมุนเลยค่ะหมุนเลยค่ะแนน
หมุนเลข อ๋อน้องหมุนได้เลยเนาะ
ค่ะ
โอเคหนึ่งรอบเลขที่ออก เห็นไหมคะเวลาเรามาตามบูธอะเขาจะมีมาตรการ
<laughs> ใช่
นะคะไม่ว่าใครจะมาหมุนก็ตามต้องแบบฉีดแอลกอฮอล์ที่มือก่อนนะคะดังนั้นน้องๆก็อุ่นใจได้เห็นไหมอ่ะพี่แนนล้วงเลขที่ออกนะคะขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
จะได้อะไรเรามาลุ้นกันนี่ก็เป็นกิจกรรมกิมมิค เป็นอุปกรณ์ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้
ที่ใส่เจลตรงนี้ใช
เป็นอะไรนะคะ อ๋อที่ใส่เจ ลเย่
เอาสีอะไรดีคะสีอะไรดี
สีเขียวค่ะ
สีอะไร สีเขียว
อุ้ยไม่ต้องตอบคำถามเลยได้เลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องค่ะ
น่ารักเก๋ๆนี่ค่ะพี่หนิง
ค่ะ
อันนี้คือต้องใช้อยู่แล้วอ่ะเออแบบว่าแจกแบบน่ารักเลยค่ะ
ใช่ต้องใช้ ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
มีตุ๊กตาด้วยรออยู่
ใช่ตุ๊กตาเป็นรางวัลใหญ่
ใช่ค่ะ แต่ยังไม่หมดค่ะพี่หนิงเรามาทางด้านนี้
<laughs> ยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะมาค่ะ
อุ้ยกำลังแบบว่าอินเทรนด์
ตรงด้านนี้ตัวนี้จะเป็นเรื่องของการพัฒนาเรื่องของกัญชาทางการแพทย์นะคะแต่ว่าวันนี้เรามีเรื่องของการตรวจกัญชาที่ห้องปฏิบัติการของกรมเรานะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อ
ที่เราตรวจกันซึ่ง เราก็ตรวจทั้งอาหารเครื่องสำอางนะคะแล้วก็พวกที่อยู่ในผลิตภัณฑ์อย่างอื่นทางนะคะก็ตรวจได้หลายอย่าง
ค่ะ อ๋อเขา
ค่ะ
มีส่วนผสมแบบของกัญชาต่าง
ใช่อย่างเช่น ขนมที่มีส่วนผสมของกัญชา
ๆอ๋อ
อาหารที่มีส่วนผสมของกัญชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาห้ามเกินค่าที่กำหนดไว้เหรอคะพี่หนิงอ๋อ
ก็ ทางอย. เขาจะมีกำหนดไว้นะคะก็จะเป็นการตรวจตามมาตรฐานที่ทางกระทรวงหรือว่าอย.กำหนดนะคะแต่ทีนี้ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวชุดทดสอบที่เราพัฒนาขึ้นมา
อ๋อ มันจะมีค่า อ๋อ
ค่ะจริงๆแล้วมีหลายตัวด้วยกันแต่ว่าวันนี้ก็เอามาโชว์หนึ่งตัวด้วยกันนะคะก็เป็น
จริงๆจะมีเป็นแลบที่แบบว่าทดสอบแบบว่าวัดค่าแบบจริงจังเลยแต่ว่าอันนี้ก็สามารถตรวจสอบได้อย่างเช่นบางทีแบบเฮ้ยเราอยากเดินทางไปต่างจังหวัดบางทีเขาอาจจะไม่สะดวกเอามาให้เราทดสอบแล้วก็ใช้เป็นชุด
ใช่ ใช่ ใช่แลบใหญ่ ใช่ค่ะ
เครื่องตรวจต่างๆเหล่านี้ที่เราพัฒนาขึ้นมาแบบย่อส่วน
ค่ะ เป็น ค่ะเป็น
ลงมา
ภาคสนามให้กับทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือว่า
อ๋อเป็นแบบภาคสนามใช่
ใช่
นะคะก็สะดวกมากขึ้น
ใช่ค่ะ
นี่
ค่ะ
นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง นะคะชิ้นงานนะคะที่เขาบอกว่ามาให้ทุกท่านมาให้น้องๆได้ชมกัน
ค่ะ
นะคะต่อมาด้านหลังตรงนี้
ค่ะ ด้านนี้จะเป็นนี่ก็สำหรับเด็กๆน้องๆนะคะก็เป็น วิธีการล้างผักเพื่อให้ลดการปนเปื้อนสารเคมีนะคะก็อันนี้ก็ เป็นวิธีต่างๆที่เราเอามาแนะนำนะคะ
ต้องล้างยังไงบ้างคะพี่หนิง
วิธีการล้างค่ะก็จะเนี้ยค่ะแล้วก็จะมีล้างโดยการแช่น้ำนะคะแช่น้ำล้างผ่านตะแกรงอย่างเงี้ยแล้วก็จะบอกถึงว่าล้างยังไงลดการปนเปื้อนได้แค่ไหนนะคะซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะบอกไว้นะคะว่าถ้าล้างด้วยผงฟูหรือเบกกิ้งโซดานะคะก็จะลดการปนเปื้อนได้ถึง
อ๋อ
90-95% นะคะ
โอ้โห
ค่ะ
ปกติทานอย่างเดียวค่ะไม่เคยล้างเลยค่ะนะคะต้องล้างนิดนึง
ล้างเลย ต้องล้างนิดนึงนะคะเพื่อความปลอดภัยใช่
ทุกครั้งเลยเพราะว่าบางทีเขาแบบเราซื้อมามันผ่านฝุ่นมลพิษอะไรมาเยอะแยะมากมายก่อนจะทานขอล้างแต่ล้างด้วยอะไรก็มาดูตรงบอร์ดนิทรรศการตรงนี้ได้นะคะโอเค
ใช่ ค่ะ
เอาไปต่อเลยค่ะมาเลย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยว ทีนี้ก็มาดูด้านในค่ะด้านในนี้ก็จะ ก็มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมเหมือนเราจำลองทางอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ในห้องปฏิบัติการของเรามาให้น้องๆได้สัมผัสหยิบจับเพื่อที่จะได้แบบว่าเหมือนเป็นการปลูกฝังให้น้องๆได้รู้จัก
อ๋อ
รักในเป็นการเป็นนักวิทยาศาสตร์การแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
ว้า วอ๋อเขาจะมีเป็นแบบว่าชุดทดลองอะไรต่างๆในการทำงานของเขาอะนะคะก็คือนำมาย่อส่วนเหมือนบรรยากาศในห้อง
่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่แบบว่าห้องแลบเขาทำงานกันยังไง
ใช
ให้น้องๆลองดูนี่
่ นี่ทดลองจริง
นักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย
นักวิทย์น้อยนะคะนักวิทย์น้อยค่ะ
นะคะ น่าจะหิว อาจจะต้องการหลอดใช่ไหมลูกหนูอยากได้หลอดใช่ไหมคะ ใช่เพราะว่าหนูจะกินน้ำเขียวใช่ไหมคะ ใช่นะคะนี่ก็ย้ายไปย้ายมา <laughs>
ย้ายไปย้ายมาค่ะก็เป็นการหยิบจับสัมผัสนะคะให้เขาได้
อ๋อเด็กๆก็จะแบบว่าได้รู้แหละก็จะสนุก่นะคะเรียนรู้ผ่านการเล่น
ใช ใช่ค่ะ
แล้วคนนั้นคือใครคะ
คน นี้คือในชุดทดสอบของเราค่ะ ก็เอาไว้สำหรับ
<laughs> อ๋อเป็นนายชุด
ในชุดทดสอบนะคะก็จำลองมาจากพวกที่เราไปดูมา
ทดสอบโอเค น่ารักขำๆนะคะเอาเป็นว่าถ้าน้องๆชมกันแบบนี้แล้วเนี่ยอยากที่จะมาเจอพี่หนิงที่บูธของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อยากให้พี่หนิงเชิญชวนน้องๆทางบ้านมาที่นี่หน่อยค่ะ
นั่นเองเป็นกิมมิคของเราค่ะ ค่ะ ก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะมาร่วมกิจกรรมในบูธของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะมาหยิบจับสัมผัสอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ของเรานะคะก็ตั้งแต่วันนี้เนาะจนถึงวันที่ 19 นะคะพฤศจิกายนที่ Impact นะคะเชิญชวนมากันเยอะๆนะคะของรางวัลมีอีกเพียบค่ะ
ใช่แล้ว รออยู่ละกันนะคะอุ่นใจได้เลยภายใต้การจัดงานนะคะตามแนวทางความปลอดภัยของสบคนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยก็
ค่ะ
ลงทะเบียนมาได้หรือจะมาได้เลยก็ได้นะคะแต่ว่าแบบเรื่องสวมใส่หน้ากากอนามัยเราก็ต้องสวมใส่ตลอดอยู่แล้วนะคะหรืออยากจะรับชมผ่านทางออนไลน์ไปที่ Facebook นะคะ NST Fair นะคะหรือว่า YouTube นะคะ NSN Thailand หรือว่าเว็บไซต์ www.thailandnstfair.com นั่นเองค่ะหมดหน้าที่ของแนนกับพี่หนิงแล้วในช่วงเวลานี้นะคะความสนุกยังคงไม่หมดเดี๋ยวตามต่อกันได้เลยค่ะว่าจะมีอะไรมาฝากกันบ้างแนนกับพี่หนิงลาไปก่อนนะคะชุดทดสอบ บ๊ายบายนะพร้อมกันเจอกันค่ะเย
บ๊ายบา ย เจอกัน
้